เรายังคงอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 5.4 นะคะ มาต่อกันในหน้าที่ 22 เลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ 75% ของระยะทาง 1,924 กิโลเมตร คิดเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร วิธีทำเลยค่ะ วิธีทำ 75% ของ ระยะทาง 1,924 กิโลเมตร คิดเป็น ก็นำเศษ 75 ส่วน 100 นะคะ คูณกับ 1,924 ค่ะ ทีนี้เราจะนำแม่ 25 มาตัดทอนกันนะคะ ทั้ง 75 และ 100 ค่ะ 25 3 75 25 4 100ทีนี้ 4 เนี่ยสามารถตัดทอนกับ 1,924 ได้นะคะ โดยใช้แม่ 4 4 ตัด 4 ได้ 1 ครั้งค่ะ 4 อะไรใกล้เคียง 19 มากที่สุดก็คือ 4 4 16 นะคะ 19 ลบ 16 เหลือ 3 ดึง 2 ลงมากลายเป็น 32 4 อะไรให้ได้ 32 ก็คือ 4 8 32 นะคะ32 กับ 32 ลบกันเหลือ 0 ค่ะ ดึง 4 ลงมา 4 อะไรให้ได้ 4 ก็คือ 4 1 4 ค่ะ ตัวเศษเหลือ 3 คูณกับ 481 ค่ะ เราก็เอาไปคูณในกระดาษทดตามปกติเลยนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 1,443 กิโลเมตรค่ะ ตอบได้เลยค่ะ ต่อมาในข้อที่ 4 ค่ะ 12% ของ 900 บาท มากกว่าหรือน้อยกว่า 15% ของเงิน 800 บาทอยู่เท่าใด ในที่นี้เราก็ต้องคิดทั้ง 12% ของ 900 แล้วก็ 15% ของ 800 นะคะ คิดออกมาก่อนว่าได้เท่าไหร่ จากนั้นเราก็ นำมาลบกันค่ะ เพื่อที่จะดูว่า มันต่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ วิธีทำค่ะ 12% ของเงิน 900 บาท คิดเป็น เศษ 12 ส่วน 100 คูณ 900 ค่ะ ในที่นี้เราสามารถตัดศูนย์ทิ้งได้ 2 คู่ค่ะ ก็เปรียบเสมือนว่าเอา 100 ไปตัดทอนนั่นเอง ตัวเศษเหลือ 12 คูณ 9 ได้ 108 บาทค่ะ ต่อมา 15% ของเงิน 800 บาท คิดเป็นเศษ 15 ส่วน 100 คูณ 800 ค่ะ ตัดศูนย์ได้ 2 คู่เหมือนเดิมค่ะ เอา 15 คูณ 8 ได้ 120 บาทค่ะ เราก็สามารถสรุปได้แล้วนะคะ อันนี้ต้องมีการสรุปด้วย ดังนั้น 12% ของเงิน 900 บาท น้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่า 15% ของเงิน 800 บาท อยู่ เราก็นำ 120 ลบ 108 นะคะ จะได้ 12 บาทนั่นเองค่ะข้อที่ 4 เสร็จแล้วค่ะ ต่อมามาดูกันในข้อที่ 5 ค่ะ ร้อยละ 35 ของนักเรียนชาย 240 คน กับร้อยละ 25 ของนักเรียนหญิง 336 คน เท่ากันหรือไม่ ถ้าไม่เท่ากัน มีจำนวนต่างกันกี่คน ข้อนี้ก็คิดคล้ายกับข้อ 4 เลยนะคะ ก็ต้องคิดทั้งนักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะคะ วิธีทำเลยค่ะร้อยละ 35 ของนักเรียนชาย 240 คน คิดเป็น ก็เขียนเลยเศษ 35 ส่วน 100 คูณ 240 ก็ในที่นี้นะคะ เราก็จะตัดศูนย์ 1 คู่นะคะ แล้วเราก็ จะตัด คู่ของ 10 10 กับ 24 นะคะ โดยใช้แม่ 2 ค่ะ 2 5 10 2 12 เป็น 24 นะคะ แล้วเราก็ยังสามารถตัดคู่ของ 35 กับ 5 ได้ด้วยค่ะ โดยใช้แม่ 5 5 1 5 5 7 35 ตัวเศษเหลือ 7 คูณกับ 12 ค่ะ 7 คูณ 12 ได้ 84 ค่ะ ก็แสดงว่าร้อยละ 35 ของนักเรียนชาย 240 คนคิดเป็น 84 คนค่ะ ต่อมามาหาร้อยละ 25 ของ นักเรียนหญิงนะคะ 336 คน คิดเป็น ก็เศษ 25 ส่วน 100 คูณ 336 ค่ะ ในที่นี้เราจะตัดทอน 25 กับ 100 ก่อนโดยใช้แม่ 25 นะคะ 25 1 25 25 4 100 4 สามารถตัดทอนกับ 336 ได้โดยใช้แม่ 4 ค่ะ 4 1 4 4 อะไรใกล้เคียง 33 มากที่สุด ก็คือ 4 8 32 33 ลบ 32 เหลือ 1 ดึง 6 ลงมากลายเป็น 16 4 อะไรให้ได้ 16 ก็คือ 4 4 16 นะคะ ก็จะได้ 84 คนเท่ากันกับนักเรียนชายเลยค่ะ เราก็จะตอบคำถามของเขาได้แล้วนะคะว่า ดังนั้น ร้อยละ 35 ของ นักเรียนชาย 240 คน เท่ากับ ร้อยละ 25 ของ นักเรียน หญิง 336 คน ตอนตอบก็ตอบว่าเท่ากันนะคะ ก็ เสร็จแล้วค่ะในหน้าที่ 22 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ